สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับบ่าวของอีสานบ้านโพนทองเด้อพี่น้องเด้อ ครับได้ยินบ่น้อพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้บ่าวอ๋องสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ด ตุ้ม บ่แม่นตุ้มกบเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวอ๋องสิเฮ็ดตุ้มปลา ปลาขาวตุ้มปลาขาวปลาตะเพียนพี่น้อง ครับบ่าวอ๋องสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ครับนี่บ่าวอ๋องเฮ็ดอันนี้แล้วพี่น้อง ขนาดของวง วงหน่อย กาเอาพี่น้องว่าพ่อมือมือจกเลย กาเอาแต่วงใหญ่บ่าวอ๋องอ่ะเฮ็ดตามใจชอบเจ้าของเลยพี่น้องตัวนี้บ่าวอ๋องวัดจากกระติกน้ำกระติกใส่น้ำแข็ง รุ่นรุ่นหน่อยบ่แม่นรุ่นใหญ่หรือรุ่นกลางพี่น้อง กาเอาพอดีพอดีนะพี่น้อง บ่ต้องใหญ่แฮง เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอ๋องก็เฮ็ดเป็นวงไว้ คือเก่าแล้วครับแล้วก็พับหัวพับปิด ถ่ายล็อกมันไว้ให้มันอยู่ นี่พี่น้องมันก็บ่ค่อยแข็งปานใดหรอกมันก็โยกได้คือกันพี่น้อง แต่ว่าเราก็สิเอา ตาข่ายเขียวมาหุ้ม เพื่อให้มันแข็งขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นจังไดครับเดี๋ยวอ่า พี่น้องติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคอยเบิ่งว่ามันสิค่อยๆเป็นค่อยไปว่าสิเฮ็ดจังไดต่อไป ครับพี่น้องก่อนอื่นก็สิตัดตะแกรงก่อน ตัดตะแกรงความสูงก็สิประมาณนี้ สามสิบเซนพี่น้อง ความสูง สามสิบเซนติเมตรความสูงพี่น้อง สามสิบเซนเส้นยาวๆครับ แต่สี่สิบก็สูงโพดพี่น้องบ่งาม ตุ่มบ่ต้องเฮ็ดใหญ่ก็ได้หรอกให้แต่ปลามันเข้าพี่น้อง เอาสี่ห้าตัวก็พอได้อยากได้กินนะพี่น้องนะ ครับบ่ได้เฮ็ด ไป อันจนว่าหาขายหาอันนี้นะพี่น้องหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากตาม ครอบครัวเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวก่อนอื่นบ่าวอ๋องก็สิตัดตัวนี้ก่อน ตัวนี้สามสิบบ่าวอ๋องก็สิเพื่อตัวนี้เป็นสามสิบห้าเพื่อเฮาหุ้มเขา เอาที่เหลือมันเศษมาเล็กๆหน่อยๆเฮาค่อยเอากรรไกรตัดออกพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ๋องขออนุญาตตัดก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับหลังจากที่ตัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับเฮาก็สิทำการเย็บ เย็บตัวนี้เพื่อปิด ครับที่เฮาเย็บเป็นวงไว้นี่เฮาเอา เอาอันนี้มันทาบเด้อพี่น้องเด้อ เอาไอ้ ตะข่ายที่เฮาวงไว้ นี่ ตะข่ายที่เฮาวงไว้นี่เขามาทาบแล้วเฮาค่อยม้วน ปิด เฮาค่อยม้วนปิดแล้วเฮาก็สิ เฮาก็สิห้อย ตามนี้พี่น้อง ห้อยปิดเพื่อบ่ให้มันออกล่ะพี่น้อง ครับเฮ็ดคือตุ่มคืออิหยังล่ะเฮ็ดคือกันเบิดล่ะครับเวลาห้อยปิดมัน เราก็สิปิดเบิ่ง ห้อยปิดแล้วเราก็สิค่อยเย็บตูดมันครับเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็น ขั้นเป็นตอนเป็นอันนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวติดตามกันครับ ครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮาห้อยอันนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะตะเข็บมันเห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ ตะเข็บเฮาห้อยแล้วแล้วเนาะเพื่อบ่ให้ปลามันออกได้ ครับเฮาก็เอา อันนี้ ซุบลงไปพี่น้อง ซุบลงไปเลยครับ ซุบลงไปแบบนี้พี่น้อง หลังจากนั้น เราจะทำการห้อย ห้อยรอบนี้เลยครับ คือมัดให้มันแน่นขึ้น ให้มันแน่นขึ้นนะพี่น้อง ให้มันแน่นขึ้นมันคงขึ้นแข็งแรงขึ้น ติดตามเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวห้อย น้องก็สิห้อยให้เบิ่ง เราก็ห้อยเลยครับพี่น้องเราสิเอาทีเอาห่างส่ำใดก็ แล้วแต่คนเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ครับเดี๋ยวขออนุญาตห้อยก่อนครับเฮ็ดให้มันแล้วก่อน มันค่อนข้างสิใช้เวลาอยู่ครับ กว่าสิแล้วอันหนึ่งก็เป็นเครื่องมือคือกันพี่น้อง แต่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ฟ้าวหยังพี่น้อง เดี๋ยวห้อยแล้วเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับหลังจากที่เย็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิออกมาในรูปแบบนี้ เห็นบ่พี่น้อง นี่สิออกมาในรูปแบบนี้เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ว่าอองสิเย็บตะเข็บออก แล้วก็สิมีเย็บตะเข็บชั้นสองอีกก็คือหม้องนี้ เย็บออก แล้วก็มีตะเข็บสาม คือหม้องนี้เราต้องผ่าเป็นสี่สี่ส่วน เพื่อสิพับเขาคือตุ่ม ตุ่มปลาไหลที่บ่าวอองเฮ็ด สิผ่าเป็นสี่ส่วนแบ่งครึ่งเท่าๆกันแล้วก็สิพับ มันก็จั่งสิเข้ามาในรูปที่เป็นวงน้อยๆจั่งซี้ ครับเดี๋ยวบ่าวอองก็สิสิขออนุญาตพี่น้อง อ่า มัดตรงนี้แล้วแล้วก็สิ ตัดหนีพับเขาให้พี่น้องเบิ่ง ครับพี่น้องครับหลังจากที่บ่าวอ๋องเย็บแล้วเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่การเย็บบ่าวอ๋อง เห็นบ่ เย็บแล้วเราก็สิพาดคือบ่าวอ๋องบอกว่าพาเป็นสี่สี่สี่ส่วนแล้วก็พับ พับเข้าหากันก็ใส่ไม้หนีบผ้าแล้วพี่น้อง ไม้หนีบเสื้อนี่ หนีบไว้ พับเข้าไปก็หนีบพับเข้าไปก็หนีบ เฮ็ดคือกันกับบ่าวอ๋องเฮ็ดตุ่ม ใส่ปลาไหลล่ะพี่น้องพับคือกัน ครับนี่ก็สิได้แบบนี้ ครับหลังจากนั้นเราก็สิเย็บ เย็บตรงนี้ให้มันเข้าเข้ากับห่วงหน่อยๆเย็บเข้าปุ๊บเราก็สิตัดตัวนี้ออกส่วนที่มันเกินตัดออกเลย คือตุ่มกบเลยพี่น้อง เฮ็ดตุ่มกบขายเขาสิซื้อบ่เนาะ คือกันเลย ครับแต่ตัวนี้สิบ่ว่าเฮ็ดตุ่มปลาขาวเด้อพี่น้องเด้อ ครับก็สิตัดออก เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ครับเป็นขั้นเป็นตอนไป ครับมันอาจสิใช้เวลาเนี่ยเพราะว่า บ่แม่นของเฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นของเฮ็ดง่ายๆมันก็ใช้ค่อนข้างใช้เวลาแหน่ แค่เฮ็ดแล้วมันก็ได้ใช้เลยพี่น้องมันก็ใช้ได้หลายปี เฮ็ดแล้วก็ได้ ครับเดี๋ยวติดตามมึงพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ๋องสิ เย็บตัวนี้เย็บ เรียบร้อยแล้วบ่าวอ๋องก็สิตัดออกมันสิเป็นวงจังได แต่มาเบิ่งนำกันเด้อ ครับพี่น้องครับหลังจากที่บ่าวอ๋องเย็บแล้วแล้วเนาะ ไล่เย็บแล้วก็ตัดนี่ส่วนที่ตัดออก ส่วนที่ตัดออกเด้อพี่น้องเด้อ ตัดออกมันโยงสิพี่น้อง นี่ที่บ่าวอ๋องหุ้มเขามันจะโยงสิ มันนี่ก็ห้อยห้อยห้อยทักทักเรียบร้อยก็เอาใส่กรรไกร ใส่กรรไกรตัดผม ตัดออก ตัดออกก็สิได้รูปแบบนี้พี่น้อง เห็นบ่เนาะพี่น้อง เหลือสุดท้ายก็สิปิด ปิดท้ายแล้วก็ใส่ง่าพี่น้องตัวนี้เฮ็ดตุ่มกบก็ได้พี่น้องเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดตุ่มกบก็ได้ เขาดีคือกันพี่น้อง ครับ ตุ่มกบก็ได้พี่น้อง แต่ตัวนี้บ่าวอ๋องสิเฮ็ดอ่า ตุ่ม ใส่ ปลาขาวปลาตะเพียนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวบ่าวอ๋องปิดนี่แล้วก็สิใส่ง่าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่บัดพี่น้อง ครับพี่น้องครับการถัก การถักก็ใส่ตุ่มนี่ว่างเลยเด้อพี่น้องเด้อใส่ เมจิกหน่อยเขียน ขีดไล่ตามอันนี้มันพี่น้อง ใส่เมจิกไล่ตามอันนี้แล้วก็ วาดเรือไปมันไว้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นเราสิตัดเลยพี่น้อง ตัดแล้วก็สิใส่เลยพี่น้องเดี๋ยวติดตามมึงครับ ครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้อง เห็นบ่เนาะพี่น้อง อ่า ตุ้มปลาขาวพี่น้อง เนาะ เฮ็ดจาก พลาสติกพี่น้อง เสือกตัวนี้ก็ไว้มัดฝาฝาปิด ปิดปากทางเขามันพี่น้อง ที่เหลือก็สิใส่ง่าพี่น้อง มันยืดๆออกมานี่ เฮ็ดเพื่ออิหยังก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง บ่าวอ๋องก็บ่รู้คือกันแต่ว่า ตุ่มปลาขาวมันต้องมียื่นออกมาจังซี่พี่น้อง ครับเดี๋ยวบัดนี้ก็สิใส่ง่าเด้อพี่น้องเด้อ สิใส่ง่าแล้วก็ปิดฝาแล้วก็แล้วคือแล้วพี่น้อง สามารถใส่ได้แล้ว ที่เหลือก็ ไปมัดหลัก เอาเองพี่น้อง มีสองหลักไปเสียบขี้ดินให้มันอยู่บ่ให้มันไปใส่ ครับง่ายๆเฮ็ดง่ายๆครับถ้าบ่เข้าใจก็เบิ่งหลายๆรอบ เบิ่ง ครับเฮ็ดคล้ายๆตุ้มกบแหละพี่น้องถ้าเฮ็ดตุ้มกบก็ได้พี่น้อง เฮาก็แค่ใส่ไอ้ง่ากบซื่อๆมันก็ได้แล้ว ครับเฮ็ดคือกัน อันใดก็เฮ็ดคือกันครับ ครับ ติดตามเบิ่งพี่น้อง ครับพี่น้องครับอ่า ลองตัด หูเขาเนาะเห็นบ่พี่น้องเห็นหูเขาบ่ ตัดเขาเลยแต่บ่าวอ๋องสิเอาง่าใส่แล้วครับ อันนี้เลยพี่น้อง ครับเลย ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเหยื่อของท่านนะครับ ปลามันมีอยู่แล้วแต่ว่าเหยื่อของท่าน เหยื่อตัวใดสิสิเฮ็ดให้ปลาเขา ขึ้นอยู่กับเหยื่อนะครับ บ่เกี่ยวกับตุ่มแล้วมัน ครับนี่ก็ถือว่าเกือบแล้วเลยพี่น้องเดี๋ยวจะสิใส่ง่าเลยพี่น้องเด้อ ง่าก็สิเป็น ง่าใหม่พี่น้อง เห็นมั้ยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ งาใหม่พี่น้อง ครับ เดี๋ยวใส่ง่ายแล้วสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เวลาใส่ง่ายมันใส่ยากพี่น้อง คลิปมันยาว กว่ามันสิเฮ็ดได้แต่ละอัน ครับ ครับพี่น้องครับ บ่าวอองไก่เฮ็ดงานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยงา งามครับพี่น้อง งาปลาขาวครับ ใส่กบก็ได้พี่น้องง่าย อยู่บ้านบ่าวอองก็ใส่กบเพื่อนเอาง่ายนี่แหละใส่ใส่หลอบนะพี่น้อง ครับผม มันมันครับนี่สุดยอดอยู่ที่เหยื่อเฮาแล้วพี่น้อง แต่เหยื่อดีอ่ะ เปอร์เซ็นต์ใดก็หลายเหยื่อดีแล้วแต่เหยื่อครับพี่น้อง ครับเหลือแต่ฝาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเฮ็ดฝาปิดแล้วจบเลยเรียบร้อย ครับฝากพี่ฝากน้องครับคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องในเด้อพี่น้องเด้อ ส่องน้อยๆ อีสานบ้านโพนทองบ่าวอ๋อง ครับสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ ครับให้ส่องน้อยๆบ่าวอ๋องในเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับก็เฮ็ดแล้วแล้วเด้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ ครับพี่น้อง งามงามพี่น้องเห็นบ่น้อ นี่ อ่าสวยๆพี่น้อง ฝาปิดก็สิเป็นแบบ อันนี้เด้อพี่น้องนี่ เปิดปิด เปิดปิดได้พี่น้อง ก็สิมีตัวล็อกบ่ให้มันอ่ายามใส่ลงไปในน้ำพี่น้อง ล็อกไว้บ่ให้มันดันออกได้ ครับแล้วก็สิมีเชือกเสียบลัก สองข้าง เพื่อเสียบให้มันอยู่บ่ให้มันลอยมันพัดไปในน้ำบ่ให้มันติ่งนะพี่น้อง ครับแล้วก็สิมีงาไม้อ่อนๆ ครับงาไม้อ่อนๆ ครับเดี๋ยวมีโอกาสสิไปใส่ให้พี่น้องเบิ่ง ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่กำลังมองหา ตุ้ม อ่าปลาขาวปลาตะเพียน เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์หลายๆหลายๆกับพี่น้องหลายๆท่านเด้อถ้าแม่น อ่า กำลังมองหาวิธีการเฮ็ดแบบง่ายๆก็เฮ็ดตามบ่าวอ๋อง ครับเบิ่งใน วิธีการเฮ็ดเบิ่งแล้วก็เฮ็ดนำ บ่เข้าใจกลับมาเบิ่งใหม่ ครับเฮ็ดเป็นแน่นอนพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมีโอกาสบ่าวอ๋องสิไปใส่ให้พี่น้องเบิ่ง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้สาก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าคลิปไหนยังพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้สาก่อนครับ สวัสดีครับผม งามครับ